ถือเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจสาวไฟแรงที่ฮอตแบบสุดๆ ทั้งในเรื่องของธุรกิจเครื่องประดับและอัญมณีภายใต้แบรนด์ เค เค Diamond ที่สามารถจำหน่ายแหวนเพชรได้มากถึง สองร้อยวงต่อวัน และในฐานะศิลปินเจ้าของซิงเกิลดัง ให้เป็นอดีตก็พอ และอีกมากมาย สำหรับคุณกุ๊กไก่ รวิสา คำเมือง ที่ล่าสุดคว้า สอง รางวัลใหญ่จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ที่ได้รับร่วมกับจิตอารีมาดามอุปถัมภ์ เครือข่ายองค์กรสตรีไทย และชมรมนักข่าวธุรกิจกับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปี Top Business Award สองพันยี่สิบสาม และรางวัลนักบริหารนักธุรกิจหญิงเก่งแห่งอาเซียน ซี อี โอ Women Award สองพันยี่สิบสาม ณ สโมสรกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์ เขตพญาไทกรุงเทพมหานคร
ค่ะก็นะคะชื่อกุ๊กไก่นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเพชรแล้วก็เครื่องประดับอัญมณีนะคะในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ครับผมก็ผมณัฐพล ทิพนันท์ครับผมเป็นที่ปรึกษาของแบรนด์ เค เค Diamond ครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นรางวัลนะคะศิลปินยอดเยี่ยมนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะเพราะว่าความฝันของกุ๊กไก่ก็คือการเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากเพราะว่าอันเนี้ยเป็นศิลปินที่กุ๊กไก่เริ่มทำผลงานตัวเองประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วก็ได้รับรางวัลเลยดีใจมากค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นรับรางวัลนะคะธุรกิจยอดเยี่ยมนะคะก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับร้านเพชรที่กุ๊กไก่ได้ก่อตั้งขึ้นนะคะชื่อแบรนด์ร้านเพชรนะคะ เค เค Diamond ค่ะก็เอ่อธุรกิจร้านเพชรเนี่ยกุ๊กไก่ทำมาระยะเวลาประมาณสองปีนะคะแล้วก็ก่อตั้งขึ้นประมาณสองปีแล้วแต่ตอนเนี้ยทางธุรกิจเราก็กำลังจะพัฒนานะคะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็คือจะมีการนะคะจัดงานโชว์เครื่องเพชรนะคะในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ก็จะเป็นงานเซอร์ไพรส์เลยที่หลายๆคนรอคอยนะคะก็จะมีเหล่าดารานะคะศิลปินมากมายเข้ามาในงานนะคะ
อันนี้คือถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของเราเลย
ไม่ที่สุดค่ะแต่ว่าเป็นงานเซอร์ไพรส์ที่กุ๊กไก่จัดทำขึ้นนะคะในนามของบริษัท เค เค Diamond ค่ะ
แล้วเห็นว่าได้รับรางวัลที่สิงคโปร์ด้วยอันนี้เป็นรางวัลอะไรยังไงเหรอคะ
เป็นรางวัลศิลปินยอดเยี่ยมนะคะก็รู้สึกดีใจมากนะคะเพราะว่าความฝันก็คือกุ๊กไก่อยากเป็นศิลปินนะคะแล้วก็อยากจะสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะคะในบทเพลงค่ะ
อืม การเดบิวต์เพลงมากค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
การเดบิวต์เพลงเตรียมเปิดตัวศิลปินเป็นยังไงบ้างคะ
การเดบิวต์เพลงใช่ไหมคะก็ ง่ายนะคะ แล้วก็เวลาทำไปเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในเนื้อเพลงเนี่ยกุ๊กไก่ก็จะเล่าถึงชีวิตหรือว่าสิ่งที่อยากจะบอก หรือให้กำลังใจทุกๆคนในเนื้อเพลงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีส่วนร่วมกับเพลงของเรายังไงบ้างคะ
ก็เป็นนางเอกใน เอ็ม วี นะคะ ก็ลงที่ช่องทาง YouTube นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
On air ไปหรือยังคะ
on air ไปแล้วนะคะ ประมาณเกือบ สอง อาทิตย์ คนดูเกือบ สองแสน อันเนี้ยกุ๊กไก่แบบดีใจมากค่ะ
feedback ดีขนาดนี้เพลงต่อไปต้องมาแล้วใช่ไหมคะ
เพลงต่อไปกำลังมาอีกไม่กี่วันนี้ค่ะ
อ๋อเป็นเพลงอะไรยังไงคะ spoil ได้ไหมคะ
ก็ เป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะ
ก็คือฟฟังได้ทางช่องยูทูบเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องนะคะ เค เค Diamond ค่ะ
อาถ้าสมมุติว่าใครสนใจอยากจะติดตามผลงานเพลงแล้วก็สนใจอยากจะดูแบบเครื่องประดับร้านเพชรของเราสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
สามารถติดตามกุ๊กไก่นะคะ ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ ชื่อช่อง เค เค Diamond นะคะ ก็นอกเหนือจากการลงผลงานเพลงต่างๆแล้วนะคะ ก็จะมีการประกาศหรือการแจ้งงานที่จะจัดโชว์เป็นงานเซอร์ไพรส์สำหรับใครหลายๆคนที่อยากจะดูเครื่องประดับเพชรและการแสดงโชว์ของกุ๊กไก่เองที่กุ๊กไก่เตรียมโชว์ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้จะเป็นวันเกิดกุ๊กไก่เอง แล้วก็มีโชว์ร้องเพลงสากล เป็นอัลบั้มของตัวเองทั้งหมด เก้า เพลงค่ะ
ตอนนี้คือเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะกับงานวันที่สี่
เตรียมตัวนะคะ ตื่นเต้นกับการเตรียมตัวมาก เพราะว่าเป็นเพลงสากลด้วยเกือบ เก้า เพลงนะคะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ก็กุ๊กไก่บอกเลยว่างานนี้เซอร์ไพรส์มาก
รอติดตามวันที่สี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็วันที่ สี่ นี้นะคะ เป็นวันเกิดกุ๊กไก่เองนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมโชว์เครื่องเพชรของเหล่าดาราศิลปิน แล้วก็กุ๊กไก่ก็จะเชิญชวนทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อยากจะมาร่วมงานหรือมาพบกุ๊กไก่ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ที่ช่องทาง เค เค Diamond นะคะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ หรือว่า Instagram ไอ จี ก็ทักเข้ามาได้ เพราะว่ากุ๊กไก่ต้อนรับทุกคน แล้วก็ภายในงานนะคะ ฟรีทั้งงานค่ะ
โอเคค่ะโอเค